หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
มีภาพ
บอกว่ามีภาพหลุด
ล่าสุดมีภาพกับบ
เป็นไงคะสนิทกินส่วนตัวสนิทกับบูม
ูม
อ๋อจริงๆเป็นเพื่อนกันครับคือเราสนิทกันจนแบบคนเอาไปเรียกว่าไปฟินนะเนี่ย
เอ
เอาไปจิ้น
อแต่แบบภาพมันดูแบบเคลิ้มมากหน้าแต่ละคน
ตั้งใจตั้งใจฮะตั้งใจครับ
จริงๆแกล้งหรือว่ายังไงคะหรือว่า
ตั้งใจ
แกล้งครับแกล้งทำให้แบบแฟนคลับเขาเสียวเล่น
อ่า
ไม่กลัวเขาจะเข้าใจเราผิดหรอ
<laughs> มันชัดเจนอยู่แล้ว
เออของเราเราก็ลงปิยพันธ์พามาเดทของเขาเขาก็ลงภัทรเดชพามาเดทเออมีรับลมคมในอะไรไหมคะ
ไม่กลัวไม่กลัว ลงพร้อมกันเลยนะ แต่จิ้นขึ้นนะจิ้นขึ้นนะฮะคือเห็นคนทำ Instagram ให้ด้วย
อ่าเออเออ
น่ารักดีครับ
ไม่คิด ไม่คิดหรอกว่าการที่เราทำแบบนี้แบบ เราเพิ่งเข้ามาวงการด้วยทำให้ภาพลักษณ์เราเปลี่ยนเลยจากลุคพระเอก
จริงเหรอ
โอ้
ตกใจนะมุมนี้ไม่เคยคิดเลยนะ ควรจะคิดใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกอย่างชัดเจนอยู่แล้วครับ
เออ เออมีแฟนคลับทำIGให้ปลื้มไหมคะ
ปลื้มฮะมีหลายเพจเลย
เออ
มีตั้งแต่เพจไมเคิลกับคนนู้นคนนี้ปัจจุบันก็มีกับนาวด้วยฮะดีใจฮะ
แล้วเรามีตัวจริงหรือยัง
เออ
ตัวจริงเหรอฮะ ก็ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนนะฮะก็มีคุยกัน
ทำไมอ่ะ ผู้ใหญ่สั่งห้ามหรือว่ายังไงคะ
ไม่มีครับไม่มีใครห้ามครับ
แล้วเรามีดูใครไหมโซเธอก็ฟินไปไกล
สมัยนี้เปิดอยู่แล้วครับผม
เออเอา
นี่ไงตัวจริงผมอยู่นี่ไง
มีคุยกับใครอยู่ไหมคะ
แค่นี้แหละใช่ป่ะต้องการแค่นี้
แล้วส่วนตัวนี้เราปลื้มเราจิ้นใครมากที่สุดคะ
ส่วนตัวเหรอฮะผมว่าช่วงนี้ต้องเป็นน้องนาวนะครับ
อ่า
คืนนี้ก็เรื่อง2แล้วที่ได้เล่นด้วยกันครับผม
อืม
ที่เราไม่มีเพราะว่ามันยังไม่พร้อมหรือว่าขอลุยงาน
มันด้วยเวลามากกว่าครับคือช่วงนี้คือถ่ายละคร7วัน
อืม
คือเคยมีคุยฮะแล้วเขาก็ เหมือนกับรับไม่ได้เนาะ
ทำไมอ่ะ
7วันน่ะพี่ถ่ายเช้าถึงเย็นเช้าถึงเย็น
คุยไลน์ก็ได้
ผู้หญิงใช่ไหม
คุยไลน์ใช่
ผู้หญิงใช่ไหม
<laughs> นี่ก็ไม่รู้เราไม่พูดเยอะแล้วกันครับ
ที่คุยเนี่ยผู้หญิง
อ่า
แต่เราเข้าใจเขาอยู่ครับคือเขาทำงานนอกวงการอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นสาวนอกวงการ
แล้วตอนนี้ก็ยังมีคนคุยอยู่
มีก็มีครับมีคุยคือคุยกันเรื่อย
เออคนใหม่นี่คือเขาเข้าใจไหมคะว่าแบบเราทำงานในวงการ
ๆยังไม่ได้แบบคุยอะไรมากมายฮะก็ผมก็เป็นตัวของตัวเองไปก่อนถ้าเกิดเขารับได้ก็โอเค
อืม อืม
คนใหม่นี่คือนอกวงการหรือในวงการคะ
นอกวงการ
อ่า
อีกไหม
เพิ่งเริ่ม
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เปลี่ยนเรื่องกันที่เราถ่ายอะไรนะคะโชว์ซิกแพค
ฮะ
ล่าสุดเห็นไปถ่ายหนังสือมา
อ๋อถ่าย image เหรอฮะ
อืม
ครับผม
โชว์อีกแล้ว
เป็นไงฮะโอเคไหมฮะ
เออเขาบอกว่าโชว์
เคยถ่าย image มาแล้วครับเมื่อ2ปีก่อน
แล้วเป็นไงบ้าง
อันนี้มาโอเคกว่าเดิมนะผมว่า
ส่วนตัวเราชอบ
ชมพูขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วง
<laughs> ไม่ใช่
feedback เป็นไงบ้าง
คือฟิตขึ้น
feedback เป็นยังไงบ้างคะพอถ่ายไป
feedback ก็มีคนเอามา tag IG ฮะ
เออ
ก็โอเคส่วนมากเป็นผู้ชายแหละที่เขาดูกันครับผม
เขามีเปรียบเทียบเมื่อ2
เออ
ปีที่แล้วกับณปัจจุบันไหม
มีฮะมีแบบ
มีแซวไหมว่า
มีแซว
2 ปีที่แล้วยัง
บอกว่าดูชัดขึ้นนะแต่ว่าน่าจะถมกางเกงลงมาต่ำกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นี่แสดงว่ามีแฟนคลับ
เออ
สีม่วงเยอ
กลายเป็นขวัญใจเก้ง
สี
ะ
กวางไปแล้วใช่ไหม
ม่วงนี่ มีตั้งแต่นานแล้วคือผมประกวด Men's Health มาก่อนเลยครับ
อ่า
อืม
แล้วส่วนเราไม่ซีเรียสใช่ไหมที่เราจะมีแฟนคลับกลุ่มนี้เยอะ
ไม่ซีเรียสครับคือใครรักเราเราก็ดีใจครับ
จริงๆมันจะยิ่งทำให้แบบตอกย้ำว่าแบบเฮ้ยเป็นเกย์เป็นเก้งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะ
ไม่นะจริงๆแล้ว เก้งจะไม่ชอบเก้งนะ
อ่า
อาอันนี้จริงๆครับจริงๆ
อ๋อ อา เหมือนเรารู้เรารู้
ทำไมรู้
เฮ้ยผมรู้ผมมีเพื่อนเป็นอย่างงั้นเยอะไง
เขารู้
อาจริงครับ
เบิร์ดอยากถามใช่ไหม
เออ
อย่างนี้เราไม่กลัวเหรอคะว่าสาวๆแบบที่จะเข้ามาคุยกับเราเขาจะ
เขา
ระแว
เข้าใจ
จะมอง
งอะไรอย่างเงี้ย
แบบไหนจะมี
อืม
คนที่เราคุยอยู่กลัว
ไม่นะ
เขาไม่หวั่นๆนะ
ไหม
ไม่มีครับไม่มีหวานๆนะคือเขาเข้าใจเขารู้จักเราดีกว่าคนอื่น
เขาแบบมาถามเราบ้างไหมคะว่าเราใช่หรือเราไม่ใช่
มีไหมมีแบบถามตรงๆไหม
ฮะ มี
เป็น
มีไม่มีหลายคนถามผมยังเคยถามตัวเองเลย ไม่อันนี้จะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
จะเล่าให้ฟังอืม
เดินไหม
คือ เราสังเกตไงว่าแบบเอ๊ะทำไมเพื่อนหลายๆคนมันเป็นแบบ ไม่ชอบกะเทยอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะแต่ทำไมเราเฉยๆวะ
อา อา
แต่พอมาคิด แต่เราก็ชอบผู้หญิงนะเอออะไรงี้ไม่เป็นแน่นอนครับ
อา
แล้วสรุปคือแมนแท้
แม้แท้ๆครับ
เออ
ไม่ลังเลนะ
ไม่ลังเลครับ
โอเครู้เรื่อง
ๆ
โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะ
สร้างประเด็นไปงั้นแหละ
ไม่ขอสกู๊ป
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424